คลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการคุมระนาบแนวเสานะครับที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งนี้นะครับที่เป็นการแบ่งฟังก์ชันของห้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องพระหรือห้องน้ำผมมีวิธีการคุมแนวเสายังไงให้มันเรียงกันได้ระนาบแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไปชมกันด้านหน้าที่ท่านเจ้าบ้านเห็นนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ผมขึ้นฟังก์ชันของตัวห้องต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งเสาประตูผมก็ทำการตั้งเรียบร้อยแม้แต่เสาย่อยที่แบ่งฟังก์ชันของห้องแต่ละห้องก็ตั้งเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวจะอธิบายแต่ละส่วนให้ท่านเจ้าบ้านได้เข้าใจเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอย่างโซนนี้นะครับเป็นโซนห้องน้ำนะครับโซนห้องน้ำเนี่ยครั้งแรกที่ท่านเห็นยังไม่มีเสาอะไรสักต้นเลยนะครับหลังจากที่เราขึ้นโครงสร้างทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาตั้งเสาย่อยแล้วเสาย่อยก็คือต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นนั้นนะครับเสาย่อยตัวเนี้ยจะเป็นขนาดเดียวกับเสาบ้านนะครับซึ่งผมใช้เป็นเหล็กกล่อง สี่คูณสี่ นิ้วความหนา สองจุดสาม มิลเท่ากับเสาหลักของบ้านนะครับนี่คือแนวเสาหลักของบ้านนะครับเนี่ยตัวนี้แล้วก็วิ่ง อ่าเนี่ยไปถึงเสาต้นนู้นนะครับนั่นคือเสาหลักของบ้านฝั่งนู้นแล้วก็เสาหลักกลางบ้านนะครับเวลาที่ติดตั้งเสาย่อยทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับฝั่งนั้นฝั่งนี้เราก็จะได้สเปซของห้องน้ำฝั่งนี้แล้วนะครับเพื่อที่จะติดตั้งประตูแล้วก็ติดตั้งตัวเสาเสริมต่างๆขึ้นมาบริเวณผนังนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนั้นหรือว่าด้านนู้นหรือว่าแม้แต่ด้านนี้เองนะครับนี่แหละครับตัวเสาย่อยที่ผมพูดท่านจะได้เข้าใจก่อนนะครับไอ้เสาย่อยตัวนี้มันก็จะมีคานวิ่งรับนะครับเวลาเราตั้งเสาเสร็จเราจะต้องมีคานตัวนี้วิ่งมารับซึ่งก็จะเป็นเหล็กกล่อง สี่คูณสี่ นิ้วความหนา สองจุดสาม มิลเหมือนกันเห็นไหมครับมันจะเป็นเหล็กขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตมันจะสอดคล้องกับการติดตั้งผนังนะครับเดี๋ยวค่อยลง detail ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนี่ยเหมือนกันครับเนี่ยฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นประตูฟังก์ชันประตูก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคลิปการตั้งเสาท่านก็ไปดูวิธีการตั้งเสาเสริมหรือเสาประตูของบ้านได้นะครับในคลิปที่ผมเคยลงไว้นะอันนี้จะเป็นเสาหลักของบ้านนะครับที่ขึ้นไปจนถึงหลังคาเลยตัวนี้คือเสาหลักของบ้านตัวนี้เป็นเสาย่อยตัวนี้จะแบ่งฟังก์ชันเป็นห้องพระนะครับซึ่งจะได้แนวกับเสาหลักนะครับเสาย่อยตัวนี้มันจะขึ้นจุดนี้แล้วก็จุดฝั่งนั้นของบ้านเพื่อแบ่งฟังก์ชันนะครับด้านบนก็จะมีคานวิ่งรับแบบนี้เลยเหมือนกันเป็นเหล็กกล่อง สี่คูณสี่ นิ้วความหนา สองจุดสาม มิลนะครับอ่าต้องบอกแบบนี้ส่วนเสาประตูจะเป็นเหล็กกล่องขนาด สี่คูณสอง นิ้วความหนา หนึ่งจุดแปด มิลนะครับทั้งหมดเลยที่เป็นประตูบ้านนะครับผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องตัวนี้นะครับต่อไปเราจะมาดูเรื่องการคุมแนวคุมระนาบนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ ที่ท่านเห็นนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า N นะครับหลักการดึง N นะครับเราจะดึง N จากเสาต้นแรก ไปหา เสาต้นสุดท้ายของแต่ละฝั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าดึงจากต้นนี้แล้วก็ไปหากลางบ้านอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับการดึงเราต้องดึงให้เป็นแนวยาวเลยจนสุดเลยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดเวลาที่เราตั้งเสานะครับสำคัญนะครับเพราะแนวการตั้งเสาเราจะบังคับจากต้นสุดท้ายมาหาต้นแรกอยู่แล้วในการดึงเอ็น เนี่ยถึงจะถูกต้องนะครับถ้าท่านดึงไปแค่ต้นกลางนะครับผมบอกเลย มีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับอ่าต้องบอกแบบนี้อ้าวต่อไปหลังจากที่เราดึงเรียบร้อยแล้วนะครับในการตั้งเสาอ่าตัวนี้เป็นเสาย่อยนะครับ การตั้งเสาย่อยนะครับ เราก็จะใช้เอ็นตัวนี้แหละเป็นการคุมแนวคุมระนาบนะครับ แล้วเราจะดูยังไงที่มันถูกต้องอ่ะอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นเสาย่อยในการแบ่งฟังก์ชันห้อง ส่วนตัวนี้เป็นเสาประตูนะครับ เห็นระนาบมันไหมครับ เนี่ยคือการคุมระนาบที่ถูกต้องนะครับ เหล็กจะสัมผัสเบาๆกับเอ็นนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมครับอ่าแล้วถ้ามันผิดพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ามันผิดพลาดมันจะเกิดแบบนี้ครับ เสามันตั้งไม่ตรง มันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเผยอขึ้นอย่างนี้ อันเนี้ยท่านต้องเช็คแล้วว่าจุดไหน เสาต้นไหนที่ท่านตั้งแล้วมันไม่ได้ระนาบนะครับ การดูระนาบเราจะเช็คจากเสาหลักนะครับ หรือเสากลางบ้านตรงนั้น เวลาที่เราขึ้นเสาตัวนี้ ตั้งเสร็จระนาบของเสากลางบ้านตรงนั้นนะมันมีอะไรผิดเพี้ยนไหมก็ต้องเช็คตรงนั้นนะไม่ใช่ว่าเอ็นมันเด้งออกมาอย่างเงี้ยไม่ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องให้มันได้ระนาบตลอดเวลานะถ้ามันได้ระนาบ แล้วตรงนี้ได้ระนาบพอดีได้ระนาบพอดีนะครับ แล้วก็ทำงานขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ เสาฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่ามันอาจจะอยู่ต่ำหน่อยเห็นไหมครับอ่ามันจะได้ระนาบกันพอดีเลย ส่วนไอ้เหล็กที่เกะกะพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายในคลิปถัดไปเดี๋ยวมันยาวนะครับอ่ะให้ดูทุกต้นเลยอ่าเดี๋ยวจะหาว่าให้ดูไม่สุดนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสาย่อยแล้วก็เสาประตูเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับระนาบเอ็นเส้นนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เป๊ะเหมือนเดิมอ่าเนี่ยหลังจากที่เราขึ้นประตูตัวนี้อีกอ่าให้ดูใกล้ๆนะระนาบมันเป๊ะเลยเห็นไหมครับไม่มีเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ ให้ดูทุกต้นเลยนะครับ แค่สัมผัสเบาๆ อันนี้จะเป็นเสาย่อยเหมือนกันนะครับ เป็นเสาแบ่งฟังก์ชันของห้องน้ำนะครับ เห็นไหมครับระนาบแบบโอ้โหเนี่ยเป๊ะเลย เหล็กสัมผัสเบาๆอ่าอันนั้นเสาหลักแล้วไม่มีปัญหาตรงนั้นเราไม่ไปยุ่งกับมันนะอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับ เวลาที่เราคุมแนวคุมระนาบได้นะเสาทุกต้นนะมันจะเรียงตัวสวยเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนที่มันเด้งแบบขึ้นมาให้ขัดตาเลย ตีนมันเท่ากันทุกต้นอ่าต้องบอกแบบนี้ข้างบนเท่ากันทุกต้นนะครับ ด้านบนนะครับอ่ามันจะถูกคุมแนวคุมระนาบด้วยคือหรืออาเสของบ้านนะครับ แล้วแต่เลยว่าเสาที่ท่านตั้งอยู่ส่วนไหนอยู่ตรงจุดไหนนะครับ มันจะถูกคุมแนวคุมระนาบด้วยคือหรืออาเสของบ้าน เราไม่ต้องไปดึงเอ็นอะไรให้มันเสียเวลานะครับ ใช้คืออาเสของบ้านเป็นตัวคุมแนว อันนี้จะเป๊ะที่สุดนะครับ เวลาที่เราตั้งขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับเราก็ใช้แนวของคือตัวเนี้ยเป็นตัวบังคับเสาต้นนี้เลย มันก็จะแนบสนิทไปเลย ไม่มีส่วนไหนเด้งออกมานะครับ ทุกจุดเลยใช้คือเป็นตัวบังคับนะครับ ผนังฝั่งนู้นก็ใช้อาเสเป็นตัวบังคับแค่นั้นเองนะ การทำงานง่ายๆนะครับ เอาให้ดูใกล้ๆเลย มันจะได้แนวได้ระนาบกันเป๊ะๆเลย เห็นไหมแค่นี้ก็จะทำให้ผนังโซนนี้นะทั้งแถบเลย ได้แนวได้ระนาบแบบเป๊ะๆเลย ก็ฝากไว้เป็นความรู้ให้กับท่านเจ้าบ้านนะครับ ว่าการคุมแนวคุมระนาบของตัวเสาเนี่ยผมทำยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ท่านก็จะได้เห็นภาพชัดๆเลย ให้เห็นแบบทุกมิติเลยนะครับถ้าท่านเจ้าบ้านสงสัยตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีแชร์ในส่วนที่ผมเข้าใจแล้วก็จุดที่ท่านสงสัยให้แบบไม่มีกั๊กเลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านเจ้าบ้านนะครับเวลาที่อยากหาอยากกำหนดแนวระนาบของเสาให้มันได้แบบเป๊ะๆเลยเนี่ยผมทำยังไงมันง่ายมากเลยไม่ได้มีทฤษฎีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับที่ผมให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับเวลาที่เราตั้งขึ้นมาแล้วระนาบของผนังจะเป๊ะและสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผนังจะเรียบเสมอกันตลอดแนวเลยแบบนี้เลยเพราะอะไรเพราะหนึ่งเสา มันได้ระนาบทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เวลาการทำงานผนังมันจะจบงานแบบง่ายๆ easy เลยผมบอกไว้เลยและผนังจะสวยเหมือนงานปูนครับงานปูนมันก็จะมีช่างที่ฉาบสวยกับฉาบไม่สวยเห็นไหมครับงานเหล็กเหมือนกัน งานเหล็กก็จะมีช่างที่ติดตั้งเป็นกับติดตั้งไม่เป็นติดตั้งเก่งกับติดตั้งไม่เก่งติดตั้งแบบรู้กับไม่รู้ เห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกันครับการทำงานแต่ละประเภทมันก็จะมีช่องว่างตรงนี้ถ้าไม่เรียนรู้และก็ไม่ศึกษาแล้วไม่พัฒนาตัวเองบ่อยๆมันก็จะเกิดการอยู่กับที่นะครับซึ่งที่ผมพูดนี่มันก็จะเป็นแนวคิดและวิธีคิดและก็เป็นวิธีให้ความรู้สำหรับคนที่เริ่มสนใจอยากจะทำบ้านด้วยตัวเองบ้านโครงสร้างเหล็กนี่แหละเราอยากคุมงบประมาณเองอยากได้บ้านที่มีคุณภาพแน่นอนเทคนิคและแนวทางที่ผมแชร์ออกไปมีประโยชน์สำหรับท่านแน่นอนนะครับเพราะท่านจะรู้เลยว่าเวลาที่ผมทำจนเสร็จเนี่ยการจบงานของผมนะมันง่ายทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นงานผนังภายนอกภายในท่านจะได้เห็นทุกวันทุกวันและได้อัปเดตความรู้แบบนี้แบบเรียลไทม์แบบนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับเพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม